สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเรื่องอยู่นะครับผมมิสเตอร์บูมครับ
ผมมิสโอครับ
คุณผู้ชมวันนี้เราอยู่บนถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับอยู่ที่โครงการ Ideo Mobi จรัญ Interchange จากอนันดา Development ครับผม
คุณผู้ชมครับ โครงการนี้เพิ่งจะเสร็จสมบูรณ์นะฮะตอนนี้ก็กำลังดำเนินการเรียกว่าโอนห้องให้ลูกบ้านอยู่
ใช่แล้ว
ตัวโครงการเนี่ยเขาจะอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟฟ้าบางขุนนนท์
ครับ
ซึ่งต่อไปเนี่ยจะเป็นสถานี interchange ด้วย รูปแบบของโครงการเขาเป็นยังไง เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูของจริงกันดีกว่าครับ
ไปกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมโครงการที่เราจะไปดูกันในวันนี้นะครับคือคอนโด Ideo Mobi จรัญ Interchange จากอนันดา Development ครับ โครงการนี้เป็นโครงการที่ 5 แล้วนะครับในแบรนด์ Ideo Mobi ซึ่งเป็นโครงการที่เปิดตัวมาในปี 2013 หรือเมื่อ 2 ปีที่แล้วนั่นเองนะครับทำเลของโครงการตั้งอยู่บนถนนจรัญสนิทวงศ์ครับอยู่ในย่านบางขุนนนท์ซึ่งตำแหน่งที่ตั้งของโครงการจะอยู่ติดกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายนะครับสถานีบางขุนนนท์นั่นเองครับอยู่ห่างออกไปราวๆ 80 เมตรจากที่ดินของคอนโดซึ่งรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนี้นะครับในอนาคตต่อไปจะเป็นเส้นที่ค่อนข้างจะมีความสำคัญด้วยนะครับเพราะว่าจะเป็นรถไฟฟ้าสายแกนกลางหลักที่วิ่งเป็นวงกลมนะฮะล้อมรอบกรุงเทพมหานครชั้นในเอาไว้แล้วก็จะเป็นสายที่มีรถไฟฟ้าสีอื่นๆวิ่งเข้ามาเชื่อมต่อนั่นเองและความสำคัญของสถานีบางขุนนนท์นี้นะครับจะเป็นสถานี interchange ระหว่างรถไฟฟ้าถึง3สายด้วยกันนั่นก็คือสายสีน้ำเงินสายสีแดงแล้วก็สายสีส้มในอนาคตนะครับ ส่วนรูปแบบของโครงการ Ideo Mobi จรัญ Interchange นี้นะฮะจะเป็นอาคาร High Rise สูง 22 ชั้นจำนวน 1 อาคารตั้งอยู่บนเนื้อที่ดินขนาดเกือบๆ 6 ไร่นะครับมีจำนวนยูนิตทั้งหมด 1,196 ยูนิตกับอีก 5 ร้านค้าครับพร้อมที่จอดรถประมาณ 36% ภายในโครงการนี้จะเป็นอย่างไรนะฮะวันนี้ตึกสร้างเสร็จแล้วเราเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับ ด้วยความที่ตึกเนี่ยมันเป็นตึกที่ค่อนข้างที่จะใหญ่มากครับ
ครับ
เขาก็เลยจัดออกมาเป็น2 wing นะ
อืม
ก็คือ wing ฝั่ง north กับ wing ฝั่ง south
ครับผม
คือจริงๆเนี่ยเวลาลูกบ้านเนี่ยเดินเข้ามาที่ตึกอ่ะใครอยู่โซนไหนก็เดินไปโซนนั้น
อืม ใช่
ซึ่งทำให้เขาแยกล็อบบี้อะไรพวกนี้การใช้งานอะไรต่างๆ แยกกันไปเลยนะ
อืม
คือสมมุติว่าผมอยู่ฝั่ง south ผมก็จะมีส่วนล็อบบี้ของผมอยู่ด้านนี้
ครับ
แล้วก็จะมีส่วนที่เป็น drop area ของผมอยู่เอง
อืม
เวลามีแท็กซี่มาใครไปรับไปส่ง ก็ drop กันส่งที่ตัวล็อบบี้ของตัวเองได้เลย
ใช่อันนี้มันจะเป็นอันใหญ่หน่อยฮะ
ใช่ ส่วนทางฝั่ง north ไปทางนู้นก็จะมีรถมันก็จะสามารถวนไปส่งทางนู้นได้นะครับ
ครับผม
เวลารถเข้าเนี่ยเขาจะเข้าด้านนี้ส่วนออกจะออกทางด้านนู้นนะครับ
ครับ
ลูกบ้านเนี่ยแต่ละโซนเนี่ยจะเป็นโซน South หรือโซน North เนี่ย
อืม
อันเนื่องมาจากว่ามีล็อบบี้แยกกันอยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นเนี่ยจะมี infrastructure อะไรต่างๆที่อยู่ด้านล่างแยกกันไปด้วยเช่นตู้จดหมายอะไรต่างๆพวกนี้
ครับ โถงลิฟต์อะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่แต่ตรงกลางเนี่ยที่เชื่อมระหว่าง2โซนเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็น infrastructure ที่สำคัญมากๆเลยนะ
อืม
ก็จะมีตัว Max Value
เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นเองนะฮะ
ใช่ตัว Max Value มันแตกต่างจาก 7-Eleven นะคุณผู้ชมตัว
ครับ
Max Value มันจะเน้นเรื่องของสด
อืม
ของกินของใช้
ก็ประมาณว่าลงมาซื้อแล้วขึ้นไปทำกับข้าวข้างบนได้อะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่ซึ่งหรือว่ามีพวกกับข้าวสำเร็จอาหารปรุงสำเร็จเราซื้อไปกินได้เองอะไรพวกนี้
ใช่ อืม
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัว Starbucks
ครับ
ซึ่งก็เป็นร้านกาแฟที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมซึ่งหลายๆคนที่
อืม
ชอบกิน Starbucks อ่ะหาซื้อ
ครับ
Starbucks แถวนี้คงจะยากอ่ะแต่นี่มันอยู่ใต้ตึกเลย
ใช่
ซึ่งก็น่าจะเป็นประโยชน์เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมเข้าไปดู
อืม
Facility ของเขาก่อนนะครับโดยไปขึ้นทางฝั่งเสากันไปเลย
ไป
มาเข้ามาเลย คุณผู้ชมครับเอาเดินเข้ามาข้างในส่วนที่เป็นส่วนของล็อบบี้อันนี้เขาจะเรียกว่าเป็น
ครับ
South Wing
อืม
ก็คือจะเป็นล็อบบี้ของคนที่อยู่โซนทางด้านปีก South นี้นะครับ
ผ่านจุด drop off เข้ามานะครับ
ใช่ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของล็อบบี้โถงเพดานสูงก็จะมีพื้นที่นั่งเขาจัดแยกไว้เป็นหลายๆจุด
ครับ
เพื่อให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถแชร์กระจายนั่งได้นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ
อืม
reception
ครับ
นะครับแล้วก็ด้านนี้จะเป็นส่วนที่เป็นส่วนของ mailbox ตู้จดหมายมีห้องน้ำแยกชายหญิงแล้วก็มีประตูเปิดออกไปส่วนที่มันเป็นส่วนของที่จอดรถ
อืม
คือเราสมมติว่าเราจอดรถเราเข้าออกทางด้านนี้ก็ได้สะดวกไม่ต้องวนเข้ามาจากทางด้านนู้นนะครับส่วนทางด้านนี้เป็นส่วนของโถงลิฟต์ซึ่งเวลาเราจะเข้าโถงลิฟต์เนี่ยไป
ครับ
Facility ด้านบนหรือไปห้องของเราเนี่ยต้องมีบัตรผ่านนะครับเราก็จะแปะบัตรตรงนี้
ก็มีประตูกั้นอีกชุดหนึ่งนะครับ
ก็เปิดประตูกั้นอีกชุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู Facility ชั้น 5 กันก่อนไป คุณผู้ชมครับเราอยู่ที่พื้นที่ชั้น 5 ซึ่งพื้นที่ชั้น
ครับผม
5 เนี่ยเขาอุทิศให้กับ Facility ค่อนข้างจะใหญ่เลย
ใช่
ซึ่ง Facility ที่เขาจัดมาเนี่ยมันจะแยกโซนนะ
ครับ
โซนก็คือจะแยกโซนเป็นโซน Active กับโซน Relax
อืม
โซนนี้ที่เป็นโซน Active เนี่ยเราจะเห็นว่ามีสระว่ายน้ำขนาด6 คูณ 25 เมตรระบบเกลือ
ครับ
แต่มันจะจัดวางอยู่ทางด้านหน้าตึกนะ
ครับผม
เวลาเราว่ายน้ำเนี่ยเราจะเห็นรถไฟฟ้าวิ่งผ่านตรงนี้ด้วยข้างหน้าด้วย
ใช่ อืม
ซึ่งก็
คนรถไฟฟ้าเขาจะเห็นเราด้วยใช่ไหมพี่
เราก็จะเห็นคนรถไฟฟ้าด้วยซึ่งก็ดีอะแต่ว่ามันเป็นพื้นที่สำหรับออกกำลังกายแบบจริงจังได้
อ่า ครับ
ส่วนถ้าเกิดว่าเราชอบความสงบเงียบๆมันมีอีกโซนหนึ่งให้อยู่แล้ว
อืม
พื้นที่ตรงนี้จะเป็นเด็กไม้ซึ่งทำเป็นที่แบบนอนเล่นอาบแดดได้นะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
อยู่ติดกันเนี่ยก็จะมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ indoor เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมมาดูว่าข้างในที่เป็นพื้นที่ indoor เขาจัดเป็นอะไรบ้างมาเข้ามาเลย คุณผู้ชมส่วนที่เราเดินเข้ามาเนี่ยมันเป็นโซนที่เขาเรียกว่า
ครับ
social club ซึ่ง social club เนี้ยประกอบด้วยอะไรบ้างเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยนะ
อันนี้ยังเป็นอยู่ในโซน active อยู่ใช่ไหมพี่โอ
ใช่ก็จะเป็นส่วนของพื้นที่ที่เป็นฟิตเนสซึ่งตัวฟิตเนสของเขาเนี่ย จะอยู่ติดกับส่วนของสระว่ายน้ำ
ลักษณะจะเป็นห้องยาวเรียงเลยนะฮะเป็นห้องกระจกมองเห็นสระว่ายน้ำได้
ใช่ เวลาเราปั่นจักรยานเนี่ยเราก็จะมองเห็นแบบเพื่อนบ้านน่ารักน่ารักที่กำลังว่ายน้ำอยู่ตรงนี้ด้วย
ครับ พี่แน่ใจได้ไงว่าจะเป็นเพื่อนบ้านที่น่ารักน่ารัก
เพื่อนบ้านของเราอ่ะน่ารักเสมอบูม
โอเคเยี่ยมครับ
ใช่ไหมส่วนตรงนี้เนี่ย
<laughs>
ส่วนฟิตเนสเขาเนี่ยออกกำลังกายเนี่ยออกกำลังกายได้เยอะนะออกเป็นกลุ่มเนี่ยผมคิดว่าจัดได้ประมาณ20คนสบายๆนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนทางด้านนี้จะเป็นส่วนที่แบบเป็นโซนที่เป็น active zone ของเขาเลยก็คือเขาจัดออกมาเป็นพื้นที่ที่แบบสังสรรค์นั่งเล่นกันได้แบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนใหญ่เลย
เรียกว่าพื้นที่ตรงนี้ก็พาเพื่อนๆมาจัดปาร์ตี้กันได้เลยนะครับ
หรือเราจะเล่นกันเองในโครงการก็ได้นะเพราะว่าตรงนี้มันมี pantry ไว้ให้
มีพื้นที่วางเตาไมโครเวฟตู้เย็นนะฮะเก็บของอะไรได้นะฮะ
น้องชงกาแฟพี่หน่อยดิ
สามารถ
เงี้ยก็คือสามารถจัดปาร์ตี้ทำนู่นทำนี่อะไรกันได้มีพื้นที่ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยอยู่แล้ว
ใช่ เขาเตรียมปลั๊กไว้แล้วคือเรียกว่าเอาเตามาเสียบแล้วก็ทำอาหารตรงนี้ได้เลย
ใช่ส่วนพื้นที่ทางด้านนี้จะเป็นส่วนพื้นที่ที่น่าสนใจในการออกแบบของเขานะคุณผู้ชมเขาจัดออกมาเป็นพื้นที่นั่งกระจายกระจายกันหลากหลายมาก
ครับ ครับ
อันเนื่องมาจากว่า
เวลา
ที่นี่
เราปาร์ตี้เราต้องนั่งกันหลายกลุ่ม
ใช่แล้วที่นี่คือคนเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะอันเนื่องมาจากว่ายูนิตเนี่ยมันมีมากดังนั้นเนี่ยการที่ทำพื้นที่นั่งกระจายกระจายกันมากๆเนี่ยลูกบ้านสามารถมาใช้พร้อมๆกันโดยยังมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ส่วนตัวอยู่อย่างเช่นคนจะนั่งเล่นเนี่ยนั่งตรงนี้ได้คนจะนั่งอ่านหนังสือก็นั่งตรงนี้ได้จะนั่งคุยกับเพื่อนก็นั่งตรงนี้ได้ไม่แย่งกันไงบูม
ครับ ครับ ครับผม
ซึ่งพื้นที่ทางด้านนี้เขาก็ยังสามารถที่จะจัดวางไอ้ตัวส่วนเครื่องเล่นซึ่งก็จะวางโต๊ะพูลไว้ให้แล้วก็มีตัวเรียกว่าอะไรอะโต๊ะบอลอะโต๊ะฟุตบอลอะ
สนามฟุตบอลในร่ม
ไม่ใช่ละไม่ใช่สนามฟุตบอลในร่มละ
ไงพี่
ก็คือสามารถเล่นได้อะไรพวกนี้ครับก็คือพื้นที่ตรงนี้ออกแบบมาให้เป็นพื้นที่ที่แบบเล่นกันเสียงดังจัดปาร์ตี้อะไรกันได้เต็มที่เลยส่วนพื้นที่ที่เป็น
ครับ
relax zone จะอยู่อีกด้านหนึ่งเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมมาดูมา คุณผู้ชมครับพื้นที่ด้านในเนี่ยมันยังมีห้องแบบเปลี่ยนเสื้อผ้ามีล็อกเกอร์แยกชายหญิง
ครับ มีห้องน้ำ
ซึ่งข้างในนั้นเนี่ยก็จะมีส่วนของห้อง steam แยกชายหญิงด้วย
ครับ
ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะมีส่วนของห้อง laundry ให้ลูกบ้านใช้งานด้วยนะฮะ ส่วนพื้นที่ที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่คือพื้นที่ตรงนี้
ครับ
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่จัดออกมาค่อนข้างที่จะ private มาก
ครับ
ลูกบ้านหลายๆคนนะที่รู้สึกว่ากังวลว่าสระว่ายน้ำทางนู้นมันดูไม่ค่อย private เท่าไหร่ก็มาว่ายตรงนี้ได้
โซนนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าตัวตึกเนี่ยนะครับมันจะโอบล้อมพื้นที่ตรงนี้อยู่นะครับทำให้มันแบบว่า คนข้างนอกก็มองเข้ามาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วเขาก็จะทำออกมาออกแนวรีสอร์ทนะคุณผู้ชมคือมี water feature โอบล้อมสวนซึ่งสวนเนี่ยก็จะมีส่วนของ sunken seat พื้นที่นั่งเล่นอะไรต่างๆเยอะพอสมควร
ครับ
ส่วนตัวดีไซน์ของตัวสระว่ายน้ำอ่ะเป็นสระว่ายน้ำที่ดีไซน์ออกมาแบบแนวผ่อนคลาย
ครับ
ไม่ใช่แนวแบบออกไปว่ายออกกำลังกายจริงจัง
จะลึกแค่เมตรเดียวนะครับ
ใช่ลึกเมตรเดียวเป็นระบบเกลือยาว 22 เมตรนะครับคุณผู้ชม
ครับ ลึกเมตรเดียวนี่คือเขาให้เรายืนถึงไงมีใครคงไม่มีใครเตี้ยกว่าเมตรหนึ่ง
แล้วก็ ใช่แล้วเวลาเรายืนเนี่ยมันจะอยู่แค่ระดับสะเอวนิดๆนะคือ
ใช่
มันค่อนข้างที่จะปลอดภัยแต่ว่าไม่ได้เหมาะกับการว่ายน้ำจริงจัง
ครับ
ดีไซน์ที่เขาทำมามันก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วมันมีพื้นที่นั่งเล่นมีอะไรต่างๆโอบล้อมอยู่นะครับ
ครับ
ส่วนพื้นที่ทางด้านนี้มีห้องที่น่าสนใจอยู่2ห้องเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมมาดู คุณผู้ชมครับด้านนี้จะมีห้องอีก2ห้องซึ่งยังอยู่ในโซนเรียกว่าโซน
ครับ
relax ค่อนข้างสงบนะห้องนี้จะเป็นห้อง library ตัวห้อง library เนี่ยจะจัดพื้นที่นั่งออกมากระจายกระจายกัน
ครับ
มีโต๊ะกลางมีพื้นที่นั่งอ่านหนังสือมีชั้นวางหนังสือสำหรับลูกบ้านที่อยากจะมานั่งอ่านหนังสือสงบสงบอะไรก็ใช้พื้นที่ตรงนี้ได้
โซนนี้เขาก็จะกั้นกับผนังอะไรไว้แต่ว่าเปิดเป็นผนังกระจกให้เรามองออกไปเห็นสวนด้านนอกเห็น activity ด้านนอกได้นะครับ
ใช่ ใช่ ส่วนทางด้านนี้จะเป็นห้องซึ่งเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยก็จะเป็น theater room ห้อง theater room ของที่เนี่ยคุณผู้ชมจะเป็นห้องเก็บเสียง
พอเข้ามาปุ๊บนี่แบบว่า
แล้วก็
รู้สึกเงียบเลย
เขาจัดเป็นแบบ seat แบบที่นั่งแบบ ดูทีวีหรือว่าดูหนังดูอะไรกันได้เองเลยนะ
วางป๊อปคอร์นวางเครื่องดื่มได้นะครับ
ใช่แล้วก็พื้นที่เนี่ยสามารถนั่งได้ประมาณ10กว่าคนหรือ 20คนก็ได้ถ้าต่อขยายนะ
ครับ
ห้องนี้คุณผู้ชมเราสามารถนัดเพื่อนๆหรือว่าเพื่อนบ้านเนี่ยมานั่งดูหนังร่วมกันได้
ครับ
หรือเราอาจจะมานั่งดูทีวีดูซีรีส์อะไรร่วมกันก็ได้
ใช่ครับ
หรือวันไหนที่เป็นวันเสาร์อาทิตย์
มีบอล เอามานั่งเชียร์บอลด้วยกัน
ใช่แล้วก็มานั่งเชียร์บอลกันตรงนี้แหละคุณผู้ชม
แต่ควรจะเป็นทีมเดียวกันป่ะพี่โอ
ไม่งั้นต่อยกันนะ
<laughs> อยู่ในห้องนี้
ครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของ Facility ซึ่งเขาจัดมาค่อนข้างที่จะเยอะสำหรับตัวโครงการนี้นะฮะ
ครับ
เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูห้องของเขาบ้างไปกันเลย คุณผู้ชมเรามาดูห้องตัวอย่าง อะไรเนี่ยกดแรง เรามาดูห้องตัวอย่างห้องแรกกันก่อนนะห้องนี้จะเป็นห้องแบบ
เขา มีให้เล่น
one bedroom นะคุณผู้ชมขนาด 33.5 ตารางเมตร
ครับ
ระยะพื้นถึงฝ้าของเขาเนี่ยคือ 2.5 เมตร
ครับ
ห้องนี้ขายแบบ full fur ซึ่งเฟอร์ที่เขาให้มาเนี่ยเป็นของ Quattro นะคุณผู้ชม
ครับผม
ตัวห้องที่เขาจัดมาเนี่ยคุณผู้ชมเขาจัดมา ตามแบบแนวห้อง Signature One Bedroom ของ Ideo ทั่วไป
อืม
ซึ่งรูปแบบมันจะแตกต่างจากห้องทั่วๆไปนิดหน่อย เดี๋ยวผมจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่ามันได้อะไรและจัดยังไงบ้าง เริ่มจากเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นประตูเขาแถม digital door lock ของ Yale นะครับแล้วก็จะมีมือจับมีอะไรพวกนี้ปกติ
อ่า
deadbolt นะครับประตูเป็นประตูบานทึบนะ
ครับ
Security ก็ค่อนข้างที่จะดีในระดับหนึ่งนะครับ
อืม
ส่วนตัวครัวเนี่ยที่เขาให้มาเป็นครัวเป็นแบบครัวเปิดนะ
ลักษณะจะเป็นครัวที่อยู่ติดกับฝั่งประตูหน้าห้องแบบนี้นะครับ
ใช่ซึ่งตัวนี้มันไม่ได้มีอะไรกั้น ดังนั้นเนี่ย
ครับ
มันเหมาะกับการอุ่นอาหารหรือทำอะไรเบาๆ ต้มผัดแกงทอดแบบที่ไม่ได้มีกลิ่นมากนัก
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวกลิ่นมันจะฟุ้งไปทั่ว
มีตู้เย็นอยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ใส่เครื่องซักผ้าไว้ใต้แพนทรี
ใช่ ตัวครัวเขาจะให้เป็นเคาน์เตอร์หินสังเคราะห์ มีพื้นที่เก็บของพอประมาณ
อืม
มีอ่างล้างจานตรงนี้ ซึ่งจริงๆอ่างล้างจานเนี่ย
ครับ
บางคนก็อาจจะรู้สึกว่ามันขัดนิดนึงเพราะมันอยู่ใกล้ประตูนะครับ แล้วก็อยู่ชิดด้านนี้อาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
อืม
แต่ก็คงไม่ใช่สาระสำคัญอะไรมาก เพราะว่าห้องนี้มันไม่ได้เน้นคนทำครัวอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ส่วนทางด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนของโต๊ะรับประทานอาหาร
เราสามารถ
ซึ่งขยับได้นิดหน่อยนะครับ ตัวโต๊ะรับประทานอาหารเนี่ยเขาจัดมาเป็นโต๊ะกลมแบบนี้
สองที่นั่ง
มีเทียนไว้ให้นะครับ ซึ่งผมไม่แนะนำให้จุดเทียนกินข้าวกันในบ้านนะครับเพราะว่ามันจะมืด
ครับ เพราะมันมืดนะครับ
ใช่ มันจะกินไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
เปล่าเถอะเชิงเทียนมันใหญ่ไงคุณผู้ชม
<laughs> คุณผู้ชมครับ อันนี้คือเขาจัดมาเนี่ยเป็นโต๊ะกระจกแบบนี้ให้มันดูโปร่งๆโล่งๆ
ครับ
ถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบเปลี่ยนได้นะ คือก็เปลี่ยนเป็นโต๊ะพับได้หรือเป็นโต๊ะสี่เหลี่ยมอะไรพวกนี้ให้มันใช้งานแบบสามารถที่จะ
อืม สี่เหลี่ยม
utility ได้มากกว่านี้
เพราะว่าตรงนี้ผนังอ่ะเขาวางกระจกเงาที่กรอบมันหนาๆหน่อยเนี่ยมันจะทำให้ตรงนี้มันพื้นที่มัน <laughs> ถูกล่นมานิดนึง
มันเลยเกะกะดูเกะกะนิดนึง
เราสามารถเอาโต๊ะสี่เหลี่ยมวางชิดผนังเข้าไปมันจะได้โอเคกว่า
ใช่แล้วโดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยคืออย่างวอลเปเปอร์เขาไม่ได้ให้มา พวกอุปกรณ์ตกแต่งอะไรพวกนี้เขาไม่ได้ให้มา
ครับ
ดังนั้นเนี่ย
อืม
เราจะจัดห้องเองได้ในระดับหนึ่งเลือกของได้ในระดับหนึ่งอย่างพวกวอลพวกอะไรอุปกรณ์ตกแต่งอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ ใช่
ส่วนพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นของที่เขาให้มานะ ก็จะเป็นชุดโซฟากับ sideboard กับทีวีอะไรพวกนี้แต่ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูเนี่ยโซฟาที่เขาจัดมาเนี่ยเขาจะจัดโซฟามาขนาดแบบ2คนนั่งเบียดอะซึ่ง
อืม สองคนนั่งก็ไม่ถึงกับเบียดหรอกแต่สองคนนั่งอ่ะอืม
ก็จะ ซึ่งมันจะเป็นโซฟาลักษณะแบบที่มันนอนไม่ได้
ใช่
คือที่มันนอนไม่ได้เพราะว่ามันเป็นโซฟาที่มันเวลานอนแล้วมันจะงองอนะ คือถ้าจะนอนได้มันควรจะเป็นโซฟาที่กว้างกว่านี้นิดนึง
ใช่อันนี้ ผนังพนักพิงยิ่งใหญ่มาก
ใช่ คือถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่คนเดียวหรืออยู่2คนแบบไม่ได้เน้นอะไรมากมายก็นั่งได้แหละ
นะครับ
มันก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับ
อืม
แต่ถ้าอยากจะเป็นคนแบบชอบนอนเล่นดูทีวีบนโซฟาเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนโซฟาเป็นโซฟาแบบ3ที่นั่ง
อืม ใช่
มันจะนอนสบายกว่า ซึ่งจริงโซฟา3ที่นั่งวางตรงนี้ได้นะ ยังมีพื้นที่พอวางอยู่
ครับ
ระยะดูทีวีของที่เนี่ยประมาณ2เมตรคุณผู้ชม ก็เอาทีวีแขวนผนังเลือกทีวีตัวบางๆหน่อยนะครับ
ตั้งใจดูมากเลยครับเวลานั้น
ใช่ก็ ไม่ต้องนั่งเครียดขนาดนั้นก็ได้ <laughs> คือพอดูได้นะครับทีวีไม่ต้องใหญ่อะไรมากมายนะครับ เพราะว่าพื้นที่ระยะอะไรการวางมันไม่ได้เยอะมาก
ครับ
ยังเหลือพื้นที่ตรงนี้อีกนิดหน่อยให้เราสามารถแขวนทำตู้แขวนผนังหรืออะไรอย่างอื่นได้อีกเล็กๆน้อยๆนะครับ
ครับ
ส่วนพื้นที่ตรงนี้ถือว่าเป็น signature ของเขาก็คือระเบียง 2ชั้นของ
สองชั้น
Ideo เนี่ยจะเป็นระเบียงซึ่งค่อนข้างจะดี ผมให้คุณผู้ชมดูอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็จะเปิดประตูออกมาได้ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ
เป็นประตูบาน3ชิ้น
พอเปิดออกมาแล้วเนี่ยคุณผู้ชมตรงนี้มันยังถือเป็นพื้นที่ภายในบ้านยังได้นะอันนี้เปิดแอร์เปิดอะไรมาก็ยังไม่ออกเพราะว่าตรงนี้มันมีหน้าต่างอีกชุดหนึ่ง
นะครับ ครับ
นะครับกันไว้อีกชิ้นหนึ่งแบบนี้นะครับเปิดออกได้แบบนี้นะครับ ตัวระเบียงตรงนี้เนี่ย เวลา เราจะจัดเป็นพื้นที่นั่งเล่นอะไรต่างๆให้มันแบบสามารถใช้งานจริงจังได้เป็นพื้นที่ทำ hobby กิจกรรมอะไรของเราก็สามารถจัดได้นะเพราะว่านี่ยังเป็นพื้นที่ที่ได้แอร์อยู่นะครับแต่สมมุติว่าวันไหนเราอยากจะตากผ้าซักผ้าเราต้องการแสงแดดสายลมธรรมชาติเราก็แค่เปิดตรงนี้ออก แค่นี้เองนะครับแค่นี้มันก็จะกลายเป็นเหมือนระเบียงปกติแล้ว เวลาเราจะไปทำงานหรือไปต่างจังหวัดไกลๆไปต่างประเทศอะไรเราปิดตรงนี้ไว้เราก็ไม่ต้องกังวลละว่าจะมีนกพิราบบินเข้ามาที่ระเบียงเราไหมจะมีแบบฝุ่นมีฝนมีอะไรสาดเข้ามาในห้องเราหรือเปล่าอันนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ
ฝน
ระเบียงที่เขาทำแบบนี้ได้เนี่ยเพราะว่าเขาแยกคอมเพรสเซอร์แอร์ไว้ต่างหากมีห้องของเขาต่างหากอะไรอยู่ตรงนี้นะครับ
มีประตูปิด
ใช่ก็ปิดค่อนข้างที่จะมิดชิดแบบนี้นะครับพอคอมเพรสเซอร์แอร์แยกปุ๊บพื้นที่ที่มันจะเป็นเป่าลมร้อนมาในห้องมันเลยไปอยู่ตรงนู้นหมดเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ใช้งานได้จริงจังนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันบ้างไป คุณผู้ชมครับตัวห้องนอนกับห้องนั่งเล่นเขากั้นด้วยผนังทึบแบบนี้นะ
ครับ
คือปกติเนี่ย Ideo หลายๆตัวจะกั้นด้วยผนังกระจกซึ่งเลื่อนไปเลื่อนมาได้
เรียกว่าเดี๋ยวนี้คอนโดหลายๆที่ที่เป็นห้อง one bed 30 ตารางเมตรอะไรเงี้ยเขาก็ทำเป็นผนังกระจกหมดแล้วแหละแต่ว่าอันนี้มันมีพื้นที่เหลือให้ทำเป็นผนังทึบได้
ซึ่งพอทำเป็นผนังทึบแล้วเนี่ยตรงปลายเตียงเนี่ยที่เขาวางเตียง5ฟุตไว้ให้มันก็เลยเหลือพื้นที่อยู่ประมาณนี้คือพอเดินไปเดินมาได้แต่ถ้าจะติดทีวีมันก็จะเบียดเบียดนิดนึง
ครับ เนี่ยมันจะอาจจะชนบ้างอะไรอย่างงี้นะครับ
บูมก็อย่าเอาไหล่ไปชนสิบูมก็เดินผ่านมันธรรมดาสิ
เวลาเดินก็ต้องเดินแบบนี้คุณผู้ชม
คือ ได้คุณผู้ชมไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอกเพราะว่าเราไม่ได้เดินไปเดินมาบ่อยอยู่แล้วนะคุณผู้ชมส่วนเตียงเนี่ยเขาทำเตียง5ฟุตมาให้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเขาวางเป็นโต๊ะอเนกประสงค์มาซึ่งโต๊ะอเนกประสงค์นี้เขาให้มาเลยนะเป็นโต๊ะแบบนี้เป๊ะเลย
ครับ หน้าตาแบบนี้เลยเหรอพี่เขาให้แว่นขยายมาด้วยไหมสำหรับ
บูมต้องใช้อันนี้เพิ่มด้วย
เวลามี2อัน
แกะไปขอให้เป็นแบบนี้นะต้องใช้แบบนี้นะ
อะไรใครจะสายตาสั้นขนาดนี้
ส่วนตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะเป็นส่วนที่เป็นข้างเตียงซึ่งเขาวางโต๊ะข้างเตียงมาไว้แบบนี้แต่ในความเป็นจริงเนี่ยผมแนะนำให้คุณผู้ชมใช้ตู้ข้างเตียงที่มันมีลิ้นชักดีกว่าอันไม่ต้องใหญ่มากเพราะว่ามันมีของหลายชนิดที่เราต้องเก็บไว้ใช้แบบเวลาเรา
ครับ
ทำอะไรบนเตียงอะไรเงี้ยเราต้องใช้อะไรพวกนี้นะ
เช่นอะไรครับ
ถุงเท้าไง
ถุงเท้าอ๋อ
เวลามันหนาวกลางคืนนี่หยิบถุงเท้ามาใส่อะไรอย่างเงี้ยหรือพวกหนังสือพวกอะไรพวกหรือจะวางของพวกโทรศัพท์มือถือนาฬิกาปลุกอะไรจะได้หยิบสะดวกไง
หนาว อ๋อ โอเคครับ อ๋อ ครับ
ส่วนพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่เว้าออกมามีหน้าต่างเปิดรับวิวหรือเปิดรับอากาศภายนอกได้
ครับ
ตรงนี้เขาทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นสบายๆไว้คอยอ่านหนังสือดูนู่นดูนี่กดนู่นกดนี่อะไรพวกนี้
แต่ถ้าบางคนไม่ชอบไม่ได้ใช้ก็ทำเป็นอย่างอื่นได้ไหมพี่
ง่ายมากเลยคุณผู้ชม ถ้าเราไม่ได้ใช้พื้นที่ลักษณะแบบนี้ก็แค่เอาไอ้โต๊ะตัวนี้มาตั้งตรงนี้แค่นี้เราก็จะมีพื้นที่นั่งอ่านหนังสือทำงานแบบเป็นจริงเป็นจังแล้ว
อ๋อ แล้วโซฟาล่ะครับ
โซฟาเนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องไปเสียดายคือเขาแถมมาให้เป็นแบบนี้ก็จริงนะไม่ต้องเสียดายถ้าเราไม่ใช้เนี่ยแนะนำให้ยกให้ผมครับคือผมมีพื้นที่ที่บ้านพอจะได้วางอยู่
ใครเขาจะเอาไปให้พี่ครับเอามาให้ผมดีกว่านะครับคุณผู้ชมส่วนพื้นที่เตียงนะครับอันเนี้ยถ้าเกิดเขาวางเป็นเตียงขนาด5ฟุตมาให้ดูนะครับแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมรู้สึกว่าคุณผู้ชมไม่ค่อยชอบเตียงที่เขาให้มานะครับ เดี๋ยวผมแนะนำให้บิวเตียงเองเลยนะครับเพราะว่าไอ้ตัวเตียงเนี่ยคือห้องเนี้ยพื้นที่ปลายเตียงกับหัวเตียงมันไม่ได้เหลือเยอะใช่ไหมแล้วมันมีเสามาอีกอันนึงนะครับดังนั้นถ้าเกิดเราบิวเตียงเองเนี่ยเราจะสามารถปิดไอ้พวกแบบนี้พื้นที่เสาตรงนี้ให้มันเนียนไปกับเตียงได้เลยแล้วเราก็วางฟูกมาชิดแบบนี้นะครับแล้วเราไหนๆเราจะบิวแล้วเราสามารถขยายขนาดเป็นเตียง6ฟุตได้เลยนะครับผมส่วนด้านข้างพื้นที่เตียงตรงนี้ก็จะมีเป็นพื้นที่สำหรับวางพวกตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ต่อให้ขยายเตียงมาเป็นเตียง6ฟุตแล้วก็ไม่เป็นไรเพราะว่าหน้าบานตู้เสื้อผ้าเป็นหน้าบานสไลด์นะครับมันไม่ได้เป็นหน้าบานเปิดออกมานะครับ
คุณผู้ชมครับข้างตู้เสื้อผ้าเหลือพื้นที่สเปซอีกนิดหน่อย
ครับ
ให้เราวางพวก
ถังขยะ
ถังขยะอะไรอยู่ในห้องนอน
เอ้า
ไว้แบบถังผ้า
ผมวางคนนึงแหละ
ถังพงถังผ้าอะไรพวกนี้จริงๆไม่ควรจะมีถังขยะในห้องนอนไม่งั้นเราจะมีขยะในห้องนอน
ก็จริง
ใช่ไหมถังขยะวางข้างนอกดีกว่าตรงนี้วางแบบตะกร้าผ้าหรืออะไรต่างๆนานาที่จำเป็นต้องใช้
ครับ
หรือจะเป็นพื้นที่วางพวก supply ของที่ใช้ในห้องน้ำก็ได้ที่ชู่อะไรต่างๆตู้อะไรต่างๆวางได้
ครับ ตู้มาวางเล็กๆอันหนึ่ง
ซึ่งในห้องน้ำเขาเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่จัดมาค่อนข้างใหญ่ๆหน่อยนะคุณผู้ชมเป็นห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอนรูปแบบก็จะไม่มีอะไรมากก็มีอ่างล้างหน้าซึ่งมีพื้นที่เก็บของนะครับแล้วก็มีโถสุขภัณฑ์แล้วมีพื้นที่ shower box นะครับ shower box เขาให้มาเป็นแบบนี้เลยนะจะมีพื้นที่เว้ามานิดหน่อยตรงนี้ที่วางพวกอุปกรณ์อาบน้ำอะไรเมื่อที่จะหยิบยากหน่อยนะคุณผู้ชมผมแนะนำให้คุณผู้ชมทำชั้นใหม่ให้มันแบบใหญ่กว่านี้นะครับเวลาหยิบจะได้หยิบสะดวกหน่อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องตัวอย่างแบบ one bedroom เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูห้องเล็กแบบสตูดิโอกันบ้างดีกว่าไป คุณผู้ชมครับห้องนี้เป็นอีกห้องหนึ่งที่อยากจะพาคุณผู้ชมมาดูนะฮะ
ครับ
ห้องนี้เป็นห้องแบบสตูดิโอขนาด 21.5 ตารางเมตร
อ่า
เขาขายแบบ full fur คุณผู้ชม ห้องสตูดิโอของที่เนี่ยมันจะมีสตูดิโออยู่หลายแบบ มันไม่ได้มีแบบนี้แบบเดียวนะครับแต่แบบ
ครับ แต่ขนาด 21.5 นี่เป็น
ใช่
signature ของที่นี่เขาเลยนะ
แบบที่เราพามาดูเนี่ยจะเป็นแบบที่เป็นหน้าแบบที่ค่อนข้างที่จะเป็นแนวลึกนะครับ
อืม
ของที่เขาให้เนี่ยเป็น full fur เหมือนกันกับห้องเมื่อกี้ แต่เฟอร์นิเจอร์ที่ให้ในห้องนี้จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ของ
ครับ
ASB นะครับ
อืม
รูปแบบห้องก็คือห้องสตูดิโอเนี่ยมันจะไม่มีอะไรมากหรอก
โห
ก็คือเปิดเข้ามาเนี่ยจะเจอส่วนครัวอยู่ทางด้านนี้ก่อน
หน้าตาครัวก็คล้ายๆกับห้องเมื่อกี้แหละนะฮะเรียกว่าถ้า
แต่มันจะ เล็กกว่านิดนึง
อืม
นะครับ แล้วก็มีพื้นที่เก็บของประมาณนี้นะครับ
ใช่
ตรงนี้สามารถวางเครื่องซักผ้าได้นะครับแล้วก็
ครับตู้เย็นมาวางข้างเดียวกันละ
ใช่ ตัวตู้เย็นเนี่ยอยู่ฝั่งเดียวกับตัวครัว ซึ่งเวลาหยิบใช้งานอะไรก็จะสะดวกหน่อยนะครับ
ผมแนะนำว่าเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ในห้องเนี้ยคือเรียกว่าการที่เขาบิวมาให้ก็ถือว่าดีนะเพราะว่า
ส่วน
ขนาดห้องมัน 21.5 ตารางเมตรเวลาเราไปซื้อเฟอร์ใส่เองมันแอบจะลำบากนิดนึง
ใช่ ส่วนมากมันจะต้องบิวนะคุณผู้ชม เพราะว่าไซส์อะไรต่างๆ
ใช่
มันจะไม่ได้มาตรฐานเป๊ะ เอาเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวมาวางเองอ่ะจะลำบากนิดนึงนะครับ
ครับ
ส่วนทางด้านนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำคุณผู้ชมเข้ามาดูในห้องน้ำเขา
อืม
ตัวห้องน้ำของเขาเนี่ยจะเป็นห้องน้ำขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่ก็พอใช้งานแหละ ก็จะมีส่วนของอ่างล้างหน้าอยู่ทางด้านนี้ ซึ่งอ่างล้างหน้าเนี่ยมันจะเล็กกว่าห้องเมื่อกี้พอสมควรเลย ส่วนโถสุขภัณฑ์จะอยู่ทางด้านนี้มีประตูบังอยู่นะครับ พื้นที่อาบน้ำอยู่ทางด้านนี้นะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของฝักบัว แต่ส่วนของพวกอุปกรณ์อาบน้ำมันจะอยู่ทางด้านนู้น ถ้าคุณผู้ชมไม่ถนัดหรือไม่ชอบนะ เปลี่ยนย้ายพื้นที่วางสบู่อะไรต่างๆมาไว้ทางด้านนี้ก็ได้ ซึ่งมันก็มีพื้นที่สำหรับวางอยู่นะครับ ส่วนพื้นที่ทางด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนของพื้นที่ส่วนนั่งเล่น และส่วนของห้องนอนที่เอามา
อ่า
featuring กันแบบแนวห้องสตูดิโอแหละ
ก็จะเป็นแบบว่าพื้นที่วางโซฟาดูทีวีตรงนี้นะครับ
นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันไม่มีโต๊ะกินข้าว ดังนั้นเนี่ย
อืม
เขาก็เลยปรับพื้นที่ของส่วนตู้ตัวนี้เนี่ยให้มันสามารถที่จะใช้งานเป็นโต๊ะกินข้าวได้
อืม
นี่มันพับได้นะครับ
อ่า
เปิดมาแบบนี้
หรือคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมอยากจะกินข้าว
แค่นี้เอง
อ๋อ
แค่นี้มันก็สามารถที่จะใช้เป็นโต๊ะกินข้าวได้แล้ว
แล้วตัวโซฟานะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมอยากจะกินข้าวตรงนี้ สามารถ หมุนมา
อันนี้เหมาะกับการนั่งกินมาม่าเงาๆ
นั่งกินตอนที่แบบกำลังดูบอลน่ะ
นั่งกิน มาม่าเงาเงาคนเดียวนั่งแบบนี้ได้คุณผู้ชม
ใช่
ส่วนตัวนี้เนี่ยเวลาเราจะพับเก็บก็ง่ายๆครับก็พับเก็บซึบเข้ามาแบบนี้แล้วก็พับลงไปแบบนี้
อืม และไอตัวโต๊ะนี้ก็สามารถดันลงไปแบบนี้นะคุณผู้ชมปึ๊บ
แค่นี้เอง แค่นี้เองก็คือเฟอร์นิเจอร์ที่เขาออกแบบมาให้มันใช้งานได้ multi-purpose หน่อยนะครับ
ครับ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนอนก็วางเตียงขนาด5ฟุตไว้ให้
อืม
แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าอยู่ทางด้านนี้ ตัวระเบียงก็จะเป็นตัวระเบียงแนวยาวอยู่ทางด้านนู้นนะครับคุณผู้ชม
ปลายเตียง ครับผม
ซึ่งรูปแบบห้องที่เป็นห้องสตูดิโอเนี่ยเขาจัดมาสบายๆแบบคนอยู่คนเดียว
ใช่
ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ แล้วก็คือ
ไม่ต้องเน้นทำอาหารมากไม่ต้องแบบกั้นส่วนให้มันเป็น
ใช่ คือเปิดประตูเข้ามาก็อยู่ห้องของเราคนเดียวแบบนี้ไม่ได้มีอะไร
ใช่
คือห้องที่มันทำมาเป็นห้องแบบนี้แล้วอยู่ได้บางคนจะคิดว่าเฮ้ยห้องมันเล็กมันจะอยู่ได้เหรอนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆมันต้องดูองค์ประกอบโดยรวมของตัวโครงการด้วย
ครับ อืม
คือถ้าโครงการไม่มีอะไรเลยห้องมันควรจะมีอะไรบ้าง
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่า เขาตัวโครงการเนี่ยเขามี facility มีนู่นมีนี่ให้เยอะอยู่แล้ว
อืม
ตัวห้องใช้เป็นแค่ห้องนอนหรืออะไรต่างๆพวกนี้
ใช่
มันก็เรียกว่าก็ยังพออยู่ได้อยู่
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบห้องทั้งสองห้องที่เราพาคุณผู้ชมมาดูฮะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปสรุปกันข้างล่างดีกว่าไป
ไป โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราดูห้องตัวอย่างไปแล้วนะครับผมพี่โอครับโครงการนี้เหมาะสมกับใครครับพี่
ก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเหมาะกับคนที่คุ้นเคยพื้นที่ย่านจรัญสนิทวงศ์หรือฝั่งทางนี้นะ
ครับ
คือโซนแต่ละโซนเนี่ยคุณผู้ชมมันมีรูปแบบของโซนที่ไม่เหมือนกัน
อืม
คนที่อยู่แบบกรุงเทพในตอนอื่นอาจจะไม่เก็ตกับพื้นที่ได้แบบนี้แต่คนที่เขาอยู่แถวนี้ดั้งเดิมเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าพื้นที่ในย่านนี้มันมีอะไรบ้าง
ใช่ อืม
โครงการนี้เป็นโครงการตึกสูงซึ่งอยู่ใกล้สถานี Interchange บางขุนนนท์
ครับ
ตัวสถานีรถไฟฟ้าที่เป็นเส้นสีน้ำเงินนี้ต่อไปจะวิ่งเป็นวงกลมซึ่งมีความสำคัญพอสมควร
อืม อืม
ในการใช้งานแบบสำหรับคนไม่ใช้รถ
จะกลายเป็นแกนหลักของรถไฟฟ้านั่นแหละนะฮะ
ใช่ ซึ่งอันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าตัวตึกมันเสร็จก่อนรถไฟฟ้าวิ่งพอสมควรนะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องหวังอนาคตนิดนึงสำหรับการใช้งานรถไฟฟ้าคุณผู้ชม
อืม
รูปแบบการใช้งานของตัวตึกเนี่ยเน้นเรื่อง Infrastructure ซึ่งเป็น Facility ที่ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ใหญ่พอสมควร
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเหมาะกับคนที่ชอบใช้งาน Facility
อืม
สระว่ายน้ำฟิตเนสหรือสวนอะไรต่างๆแต่ก็ต้องแลกมากับจำนวนลูกบ้านที่มากเพื่อนบ้านที่เยอะนะเพราะว่าก็จะมี
อืม ครับ
unit ที่ค่อนข้างที่เยอะแล้วก็มาใช้งานพร้อมๆกันอาจจะมากนิดนึง
เรียกว่าเขาก็ทำมาให้มันสัมพันธ์กันนั่นแหละอืม
ใช่ คุณผู้ชมครับโครงการนี้เป็นโครงการที่เสร็จแล้วคุณผู้ชมสามารถเข้ามาดูเองได้ว่าห้องมันเป็นยังไงจัดห้องมาเหมาะกับที่เราชอบไหมแล้วก็วิวของแต่ละห้องมันเป็นยังไงแต่คุณผู้ชมจะต้องมีเงินพร้อมโอนนะ
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าตัวโครงการเนี่ยเขาเสร็จพร้อมอยู่แล้ว
ครับผมคุณผู้ชมครับและนั่นก็คือโครงการ Ideo Mobi จรัญ Interchange จากอนันดา Development นะครับผมสำหรับรีวิวเจาะลึกของโครงการนี้ก็สามารถเข้าไปอ่านได้ในเว็บไซต์ thinkofliving.com เช่นเคยครับ
และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดชมรายการนะครับสามารถเข้าไปได้ที่ youtube.com/thinkofliving ครับ
ครับผมและกลับมาพบกับรายการคิดเรื่องอยู่ได้ทุกวันศุกร์นะครับเวลา 11 โมงทางช่อง Money Channel ครับสำหรับวันนี้พวกเรา2คนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปพูลสักเกมไหมบูม
ThinkofLiving on Sale 2015 มหกรรมลดราคาบ้านและคอนโดส่งท้ายปลายปี จากเว็บไซต์ thinkofliving.com คุณจะได้พบกับห้องมือหนึ่งราคาพิเศษ และดีลดีดีจากผู้ประกอบการชั้นนำที่ยกขบวนมาให้เลือกกันอย่างจุใจ ลงทะเบียนล่วงหน้าวันนี้รับหนังสือมือหนึ่งปะทะมือสองที่เขียนโดยทีมงาน ThinkofLiving พร้อมส่วนลด Super Voucher ไว้ช้อปปิ้งภายในงาน แล้วเจอกัน 19-22 พฤศจิกายนนี้ที่ชั้น 1 สยามพารากอน